สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักหนังเรื่อง The Great Raid 121 ตะลุยนรกมฤตยู ซึ่งเป็นหนังที่เกี่ยวข้องกับสงครามโลกครั้งที่2 จะเป็นยังไง รับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ในปี 1945 ทหารอเมริกันหลายร้อยคนที่ถูกคุมขังในค่ายกักกันในคาบานาทวน ประเทศฟิลิปปินส์ถูกทรมานเจียนตาย พวกเขาเหล่านี้คือทหารกลุ่มเดียวที่รอดชีวิตในฟิลิปปินส์จากทหารทั้งหมด 70,000 คน และในปี 1942 กองกำลังพันธมิตรก็ยอมจำนนต่อกองทัพญี่ปุ่นที่บาทาน ตามมาด้วยการล่าถอยของนายพลแม็กอาเธอร์ ผู้รอดชีวิตต้องเดินลุยป่าอันร้อนระอุ และเต็มไปด้วยยุงพาหะนำโรคที่รู้จักกันดี และถูกจับเข้าค่ายกักกันที่ห่างไกลและโหดร้าย ในเวลาต่อมา 3 ปี นายพลแม็กอาเธอร์กลับมายังฟิลิปปินส์อีกครั้งตามคำสัญญา ขณะเดียวกันกระทรวงสงครามของญี่ปุ่นได้ออกนโยบายเพื่อทำลายค่ายกักกันทุกแห่ง รวมทั้งนักโทษที่อยู่ในนั้น ในค่ายแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าปาลาวัน ทหารอเมริกัน 150 คน นายถูกบังคับให้เดินไปในสนามเพลาะ ถูกราดน้ำมันและจุดไฟเผาในขณะเดียวกัน นักโทษที่ในคามานาทวน เชื่อว่าตนเองถูกเพื่อนและประเทศชาติลืม จึงตั้งต้นเป็นกองทหารไร้วิญญาณหนึ่งในนั้น คือพันตรีกิฟสัน ที่ป่วยเป็นโรคมาลาเรีย แต่ยังคงแข็งใจไว้ด้วยความหวังและความรักที่เขามีต่ออาสาสมัครสาว ชื่อมาร์กาเร็ต ผู้ช่วยเหลือขบวนการใต้ดินของฟิลิปปินส์ค่ะ
กลับมาที่กองบัญชาการกองทัพที่ 6 ใกล้ๆซูลอน พันโทเฮนรี่ เอมุชชี หรือเบนจามิน แบรนด์ ผู้ห้าวหาญและทะเยอทะยาน แต่มีความเป็นผู้นำเต็มเปี่ยม และเป็นที่โจษจันด้านการสร้างความฮึกเหิมในหมู่ทหารใต้บังคับบัญชา พันโทเฮนรี่ได้รับมอบหมายให้หาทางเข้าไปในค่ายคาบานาทวน เพื่อปลดปล่อยนักโทษชาวอเมริกัน ก่อนทุกอย่างจะสายเกินไป ภารกิจนี้ทางยุทธศาสตร์แล้วถือว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะทหารต้องเผชิญกับการต้านทานของกองกำลังญี่ปุ่นที่มีจำนวนมากกว่าหลายเท่า แต่มุชชี่ก็ไม่เคยหวั่นเกรงแม้แต่น้อย มุชชี่ได้เลือกร้อยเอกโรเบิร์ต พรินซ์ หรือเจมส์ ฟรานโก นายทหารหนุ่มเจ้าทฤษฎีและฉลาด เป็นผู้นำภารกิจจู่โจม โรเบิร์ตคือผู้คิดแผนการสุดกล้าหาญโดยให้กองกำลังฝีมือดีระดับหัวกะทิจำนวน 121 นาย ร่วมด้วยทหารนายพรานอีกจำนวนหนึ่งบุกเข้าไปในเขตดินแดน ศัตรูเป็นเส้นทาง 30 ไมล์ และทำการโจมตีค่ายกักกันอย่างสายฟ้าแลบ เพื่อเพิ่มโอกาสให้ภารกิจครั้งนี้ลุล่วง กองกำลังทหารสหรัฐได้ผนึกกำลังกับทหารฟิลิปปินส์ซึ่งนำโดยร้อยตรีฮวน ปาโจตา หรือซีซ่า มอนทาโนนะคะ ผู้เชี่ยวชาญพื้นที่นั่นเอง
เวลาของนักโทษนะคะลดน้อยลงเต็มที ทีมกู้ชีพเนี่ยก็เร่งในการช่วยเหลือสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือความกล้าหาญความเสียสละและจิตวิญญาณของมนุษย์นะคะ ที่ทำให้รอดพ้นจากเหตุการณ์สุดทรหดนั้นได้ค่ะ ภาพยนตร์นี้นะคะ อ้างอิงมาจากเรื่องจริงค่ะ โดยนายจานดาวนะคะ เป็นผู้เล่าเหตุการณ์สุดทรหดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกานะคะ นั่นก็คือการอพยพบุคลานาทวน วีรกรรมอันกล้าหาญนี้นะคะ ก็คือการปลดปล่อยเชลยศึกอเมริกันกว่า 500 คนนะคะ จากค่ายกักกันของญี่ปุ่นในฟิลิปปินส์ค่ะ ท่ามกลางอันตรายนับไม่ถ้วนนี่นั่นก็คือการพรรณนาอันน่าตรึงใจค่ะ ถึงภาวะฟื้นตัวจากความเจ็บป่วยของมนุษย์นะคะ สิ่งที่หนังดีแผ่หน้าจอนะคะ คือความกล้าหาญและความเป็นวีรบุรุษ ที่ทำให้กองทหารเล็กๆนะคะ รวมตัวกลับมาแข็งแกร่งและฝ่าฟันอุปสรรคโหดนี้ได้นะคะ เพื่อช่วยเพื่อนร่วมชาติค่ะ ที่ถูกจับเป็นเชลยศึกในช่วงสงครามครั้งที่2ค่ะ
ครั้งหนึ่งเนี่ยเรื่องราวเนี่ยได้รับรู้ทั้งหมดของ สหรัฐอเมริกานะคะ และครั้งนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่ถูกลือมาอย่างยาวนานของ The Great Raid นั่นเองค่ะ ถูกสร้างอย่าง สมจริง พิถีพิถัน สร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ อ้างอิงมาจากผู้บุคคลหลายฝ่ายทั้งทหารอเมริกัน ทหารฟิลิปปินส์ ผู้อาสาสมัครหญิง และก็ยังเป็นเชลยนั่นเองค่ะ ยังมีบทบาทหลากหลายนะคะ แล้วก็ยังมีช่วงเวลาแห่งความยากลำบากนะคะ แสนสาหัส และก็ยังส่งผลถึงอันตรายนี้ด้วย กลายเป็นช่วงเวลาแห่งแรงบันดาลใจค่ะ